หลังเสร็จสิ้นพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวต่อมาพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจำชายคนหนึ่งที่ชูพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าท่ามกลางผู้ประท้วงและสมเด็จพระราชินีตรัสว่าขอบคุณมากคนนี้ไปชูป้ายขอบคุณมากเราจำได้ขอบคุณมากเป็นกำลังใจให้และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรัสว่าคนนี้ใช่ไหมกล้ามากกล้ามากเก่งมากขอบใจขอบใจพร้อมใช้พระหัตถ์ขวาแตะไหล่อีกฝ่ายขณะเดียวกันชายคนดังกล่าวก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณกล่าวว่าทรงพระเจริญรักในหลวงมากพูดอยู่หลายครั้งและก็ได้ร้องไห้ออกมาด้วยความปีติไปชมภาพบรรยากาศในงานกันครับ
ขอบคุณมาก
ทรงพระเจริญ
ป้ายที่ท่ามกลางผู้ประท้วง
ทรงพระเจริญครับ
คนนี้ไปชูป้ายอยู่ท่ามกลางขอบคุณมากขอบคุณมากเราจำได้ขอบคุณมาก
ทรงพระเจริญ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ทรงพระเจริญ
เป็นกำลังใจให้ขอบคุณมาก
ใช่ไหม
ใช่คนนี้
ทรงพระเจริญครับ
คนเดียวถือป้าย
กล้ามากกล้ามากเก่งมากเก่งมากกับใจ
ทรงพระเจริญครับ รักในหลวงมาก
ใจครับ
ทรงพระเจริญ
ใจมาก
โอ้ยเป็นบุญของผมมากครับทรงพระเจริญ
ขอบคุณนะคะ
หาที่สุดไม่ได้
เราก็ปลื้มใจที่คุณมาก
กล้ามากขอบใจมาก
ทรงพระเจริญ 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 โอ้โห
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ นี่ผมมีคลิปพี่นะถ่ายไว้หมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ร้านอาหารที่ไหนเปล่า ดีใจมากดีใจ เราอยู่ใต้ใกล้พี่เขาโชคดีจังเลยได้บารมีไปด้วย โอ้ย ด้วยใช่ไหมเอาหนูหนูดีใจใช่ไหม
โอ้โห
ดีใจใช่ไหม จำได้จำได้แกจำได้
พระราชินีบอก
อ๋ออ๋อขอบคุณค่ะเอาลูกเอาลูกขอบคุณค่ะ
คุยนานเลยอ่ะ